ฐานะอดีตสามีฝากถึงรักใหม่แม่ของลูก เบนซ์ เรซซิ่งพูดจากใจหลังเห็นข่าวดีแพท ณปภาถูกสวมแหวนแต่งงาน คนบันเทิงและแฟนคลับเฮยินดีกับรักที่สดใสของแพท ณปภาและพีชานนท์ที่ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์สวมแหวนเพชรและสาวแพทก็ได้โพสต์ภาพหวานชื่นกับช่อกุหลาบแดงช่อใหญ่ทำเอาหลายคนเขินแทนกันเลยทีเดียวล่าสุดอดีตสามีแพท ณปภาอย่างเบนซ์ เรซซิ่งได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นข้างต้นโดยบอกว่าข่าวจะแต่งงานก็เห็นผ่านๆติดตามและเป็นกำลังใจให้อะไรที่มีความสุขตนก็ยินดีด้วยกับเขาอยู่แล้วซึ่งเบนซ์ เรซซิ่งตอนนี้ตนและสาวแพทก็คุยกันเรื่อยๆคอยถามไถ่กันเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมให้พักผ่อนดูแลสุขภาพ